สวัสดีค่ะหมอขนมแพทย์หญิงพัชนนท์อัศววริศค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมอจะมาให้ข้อมูลความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับโปรแกรม Ulthera Prime ว่าโปรแกรม Ulthera Prime มีหลักการอย่างไรและทำงานอย่างไรกันค่ะ สำหรับโปรแกรม Ulthera Prime นะคะก็จะมีหลักการทำงานก็คือเป็นหน้าจอแสดงผลที่เราเห็นนะคะภาพถ่ายอัลตราซาวด์ใต้ชั้นผิวของคนไข้เนี่ยแบบเรียลไทม์หรือว่าเห็นทันทีที่เราเอาหัวตัว Ulthera Prime เนี่ยเข้าไปเจาะกับชั้นผิวคนไข้ ซึ่งพอเมื่อเราปล่อยนะคะ ความร้อนนะคะขึ้นความถี่ ของตัวอัลตราซาวด์ลงไปใต้ชั้นผิวของคนไข้เนี่ยก็จะเกิดในเรื่องของการหดแล้วก็การกระชับใต้ชั้นผิวค่ะ หลักการทำงานอันนี้นะคะนำมาใช้นะคะเปรียบเสมือนกับทำให้บริเวณชั้นกล้ามเนื้อที่มีชื่อว่า SMAS นะคะใต้ชั้นผิวของเราเนี่ยเขาเกิดการหดตัว เกิดการกระตุ้นเซลล์ที่มีชื่อว่าไฟโบรบลาสต์ให้ทำงานมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะคะสิ่งที่เราจะได้รับเนี่ยก็คือในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ได้ผลในเรื่องของ tightening หรือว่าการยกกระชับผิวนั่นเองค่ะ